สวัสดีครับท่านผู้ชม เจอกันเช่นเคยนะครับกับช่องลุงพงษ์พากิน Channel นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ลุงพงษ์ก็จะพาทุกท่านนะครับมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน นะครับเกี่ยวกับ การเลี้ยงกบนะครับว่าการเลี้ยงกบแบบไหนที่จะเหมาะกับ มือใหม่นะครับซึ่ง กำลังสนใจที่จะเลี้ยงกบ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงไว้เป็นอาหาร ภายในบ้านนะครับหรือว่า เลี้ยงไว้ เพื่อจำหน่ายนะครับก็สามารถ นำวิธีนี้ไปเลี้ยงได้เช่นกันนะครับ สำหรับตัวลุงพงษ์เองแล้วนะครับ จากประสบการณ์ที่ได้ไป ถ่ายทำนะครับในฟาร์มกบ ใหญ่ๆที่มีประสบการณ์มากมาย นะครับ หรือแม้กระทั่งการที่ได้ทดลองเลี้ยงนะครับ ที่ได้จากประสบการณ์มานะครับไม่ว่าจะทาง YouTube นะครับจากหนังสือหรือตำราต่างๆที่เกี่ยวกับการเลี้ยงกบนะครับ จนทำให้ลุงพงษ์นะครับ มีความรู้สึกว่าในการเลี้ยงกบ ในบ่อดินนี่แหละครับเหมาะสมที่สุดนะครับสำหรับมือใหม่นะครับเพราะว่าอย่างน้อยนะครับ เราจะได้ศึกษาพฤติกรรมของกบนะครับว่าว่ากบมีพฤติกรรมยังไงมั่งนะครับตั้งแต่ ต้นนะครับจนจบเลยนะครับ ครับสำหรับการเลี้ยงกบนะครับสำหรับมือใหม่เนี่ย การเลี้ยงบ่อดินเนี่ยก็คือ จะ ลงทุนน้อยมากนะครับแล้วก็ใช้พื้นที่น้อย นะครับแล้วก็เหมาะสำหรับท่านที่มีเวลาน้อย นะครับ เพราะว่าอย่างงบที่ใช้ในการ ทำบ่อกบเนี่ยคือของเราไม่ต้องใช้ พลาสติกปูข้างข้างล่างนะครับ เราใช้เพียงตาข่ายสีฟ้าล้อมรอบสี่ด้าน แล้วก็มีตาข่ายคลุมด้านบนนะครับเพื่อกันนกกันหนูกันแมวนะครับมา ทำลายนะครับมาทำร้ายกบ นะครับหรือว่ามากินกบของเรานั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องที่สองก็คือ ผ้าปู นะครับเราไม่ต้องปูครับเราก็ปล่อยให้เป็นดินไปเลย แล้วเราก็ขุดหลุม นะครับแล้วก็เอาน้ำใส่ นะครับกบเขาก็จะ ได้อยู่กับธรรมชาติมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นการลดต้นทุน ในการทำบ่อเลี้ยงกบนะครับ และอย่างพื้นที่ดินนะครับ ที่ว่างเปล่านะครับที่ว่างๆอยู่เราก็สามารถปลูก พืชผักสวนครัวได้นะครับไม่ว่าจะเป็นมะเขือกะเพราหรือว่าพริกนะครับ ก็นำมาเป็นอาหารได้นะครับก็ เราสามารถได้เลี้ยงกบนะครับก็จะได้ทั้งพืชผักสวนครัว นะครับไว้มาทำกับข้าวแล้วก็ยังได้กบนะครับไว้เป็นอาหารแล้วก็สามารถนำไปขายได้นะครับ เลี้ยงวิธีนี้นะครับกบก็ เขาจะได้อยู่กับธรรมชาติมากขึ้นนะครับตามที่เขาเคยอยู่ นะครับก็จะไม่เครียดนะครับไม่เหมือนกับการที่เรานำไปเลี้ยงในกระชังบกหรือว่าบ่อปูน นะครับเพราะสิ่งเหล่านั้นเขาจะอยู่แบบจำนวน แออัดแล้วก็จะอยู่กับน้ำตลอดเวลาทำให้เกิดการหมักหมมนะครับกบก็จะมี กลิ่นคาวนะครับก็จะมีกลิ่นประจำตัวของกบแต่ถ้าเลี้ยงแบบนี้ก็จะไม่มีกลิ่นนั่นเองนะครับก็ลองไปทำดูนะครับ